ค่ะการกลับมาหอดบ้านละค่ะนาริตาอาบน้ำเรียบร้อยแล้วมันฮ้อนเนาะค่ะ เปลี่ยนชุดใหม่แล้วมาในทีมสีเหลืองค่ะชุดตรุษจีน
คุณนะคะอนุ
ตรุษจีนเหลืองค่ะ อาบน้ำกินน้ำเนี่ยบ่ได้กินนม กินนมน้องโฟกัส โฟกัส กระดาษที่ถือกระเป๋าบอกไรกระดาษทิชชู่
แซ่บหลายกินห้อง
มานี่มานี่มาถึงนี้เมื่อ พี่โตมาพาน้องพี่
แต่เย็นดีเนาะ คนสวย แต่เย็นดีแท้
เย็นค่ะเย็นดีมากเลย มาพี่อ่ะยังดูไลฟ์ผ้าน้องนั่งเนี่ย <laughs> เออนั่งนั่ง ไล่ตาโหดเห็นบอลน้องโฟกัส โฟกัสให้ได้อาบน้ำ จะ จะ จะเอ๋ อาบน้ำไหมคะ อาบน้ำไหมกั
อาบที่บ้านนั่นน่ะเนาะอาบที่บ้านนะแจ๋ว
นนะ อาบน้ำไหมคะ
จะไปอาบที่บ้าน
เขาจะตื่นหมดเนี่ย
น้องก็ตื่น แซ่บบ่ล่ะน้ำ
กินรสเด้อไม่ต้องจ้วงไปให้
อร่อยบ่ลูกโอ้
โอ
อร่อยมากเลยโอ้้ยอร่อยมากเลยโอ้
เบิ่งในราคานาริตะกินน้ำน้องน้ำเจ้าของมีก็บ่กินตั้งบังเบียดน้องเมื่อไหร่ล่ะ
ย ติ้งนิ่งติ้งนิ่งโอ
มานอนค่ะมานอ้นมานอน
ยจ้ะ ไอ้ล่ะสินอนบ่
เอา
นอนอยู่บ่ยายเอานอนบ่
ญาติกันนะครับ
มาหนูมามาฮะ
นอนเอ็ดตุ่ม
เร็ว
ญาติกันนะครับ
บ่ลูก เอ็ดตุ่มอยู่บ่ น่ะสินอนเอ็ดตุ่มอยู่บ่จ้า
พี่นาริตาอาบน้ำแล้วค่ะเหลือแต่น้องโฟกัสยังไม่อาบนะคะ
พี่นาริตะ
เบิ่งน้องมาอีกเลยนะ
พี่ตาตานี่ พี่ตาตา
เบิ่งน้าเบิ่งน้า
เอ้ยหาไปโรงเรียนไงก็หมู่อย่าง
พี่ตาตา คือเอื่อย
หมู่เขาบ่มีเด้อไงปานนี้
เบิ่งขา
พี่ตาตา
นี่จ้ะ
พี่ตาตาบ่ลูก
หมู่เขาบ่มีอายุซ้ำนี่บ่มีหรอกไงปาน
สวยสวยพี่ตาตาใส่
ไม่แต่มาหาป้าลูกมา
ชุดสวย
หนู
ตาตาใส่ชุด
ไง
มาหา
สวย
พอ
ป้ามาถูกไหมมานอนตรงนี้ค่ะ
โอ้ยแต่มันเราขัดเนาะ
มานอนตรงนี้ค่ะลูกตั้งจะกวนนอนได้ยังไม่ป่า
โอ้ ยสินอนอันไม่ใหญ่นี่จะบ่เยานี่
มาพี่โฟกัสมาหามาหามา
เออนอนลงนอน
สินอนได้นี่บ่เอานอนลงสั่นนอนลงโอ้ยใส่ละนุ่มอีหล่าบาด
บ่กินกินน้ำนอนยังว่าอยากบังเบียดน้องซื่อๆ
โอ้ ย แม่นเนาะ อ่ะลุกลุกไปนอนเอ็ดตุ่มไปเอ็ดตุ่มอยู่แล้วเว้ยล่ะ
นาริตามานี่ค่ะ นั่นตื่น
โอ้ย นายเอ้ย
อันลบบอกแล้วคือพวกไอ้เดี๋ยว มันมีเมืองสว่าง คือว่ามันคนมองหันดิ
จ้าจ้าจ้า
พี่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 
โอ้ยเรียกพี่
พี่
พี่มาแบบพี่พี่กาย
พี่น้องอยากจะเล่นด้วยอ่ะ
โอ้พากันไปแห่บั้งไฟมากคือสิหิวข้างนอก
เว้าน้ำหมูกับบ่ได้
บอกน้ำมูกับว่าได้หิวไร
แม่นเว้าบ่ได้ข้ายัดยัดใส่ยัดใส่เลยนะหิวหลาย
นี่เด้อของป้าแจ๋ว
จ้าจ้าเดี๋ยว สักครู่จ้าไข่ยวนห้องบริยางมา ถ้ายางมาเป็นลมตายพอดี
ผู้ใดไปหาไม่กิน
ไอ้เครียดเอารถไปใหาย
แล้วตอนนั้นขึ้นนางเธอผุดคือว่าหันมาทางคือว่านางฟังนี่
นั่งฟังนี่มันแดด
มันแดดได้อนุ
มันอยู่แดด
แล้วน้ำหายเอ้าเขาไปขึ้นขั้นไหนนี่
มันอยู่คนละฟังทั้งนี้มันแดด นั่งใส่ตะเวนโหลดทั้งนี้
เฮาอันนั่งถืออันฟังพอดีเด้
แมน
ห่มพอดี
ว่ามันนั่งทางไหน
เออ
ทางพุ่นมันบังห่มพอดีนะ
จะแบบว่าเอาไปหอดวัดเอาล่องแอบล่องออกไปเบิ่งทางหุ่นดูสิเนาะ
ขอบปุ่นจ้ากับปุ่นฝีมือบ่อ้วนแซ่บแซ่บมาซะ
เสียบดีจ้ะ
อันนี้บะ
น้ำยานัวนัวข้น
อันนี้บาร์บีคิวจ้าบ่อันคือสิว่าเป็นหยังเนาะเฮาอันบ่มีตู้เสีย
ๆ ว้าว
นี่ค่ะบาร์บีคิวเราเตรียมย่างตอนแรงตอนเย็นๆนะคะนี่บาร์บีคิว อันนี้กับฝีมือเจอ้วนจ้าปัจจุบันเฮ็ดหยังค่ะค่าตลาด ค่าเฝ้าตลาด
มึงน้องนะลูก
อันนี้ช่องสกายมักเลาะเด้อจ้านี่
สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อนได้ไปเด้อค่ะ ช่องสกายมักเลาะเด้อจ้า
ฝากเด้อค่ะฝากเนื้อฝากตัวเด้อค่ะ
เพิ่นก็สิอันทายอันมองไปท้องไปเที่ยวให้เบิ่งเพราะว่าเพิ่นอันมักเที่ยว
มักเลาะ
เพิ่นมักเลาะ
กินกับปุ่นน้ำกันนะคะ กินกับปุ่นน้ำกันนะคะ
ขอบคุณแซ่บแซ่บ
กับปุ่นแซ่บแซ่บ
หนูหนูพี่ลูก
มาลูกมามา
มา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 
มาลูกมา
อันนี้ก็ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน
เอออย่างผู้เดียว
อืม
กินน้ำพร้อม
อะจูจูอะไรคะ
อืม
เออของน้องโฟกัสของหนูคือบ่กินของเจ้าของ ตั้งอย่ากวนน้องซื้อได้ยังไง
โอ้กินข้างล่างหมดเลยนี่โอ้
เอออย่าบังเบียดน้องซื้อกวนเขาซื้อได้ยังไงนะ
ย เดี๋ยวพอโลน้อง
เออ เอาพอล่วงผลร้านเจ้านั่น
ตกใจนะ
นี่หนูมาสิอันข้างสอดได้ลูก
อืม
ตาเอ๋อันน้องโฟกัสเล่นคนเดียวเหรอคะ
อืมฮะโอ
เล่นคนเดียวเหรอ้คะ ตาเอ๋
โอ้ย
เบิ่งเบิ่งค่ะเบิ่งนาฬิตามากดยายอยากน้องเด้ เบิ่งภาษีอันบังเบียดน้องเบิ่งเบิ่งคนแพ้นั่นแพ้นั่นหยุดหยุดลูกหยุดพะลุงพะลุงพะลุง ยายอีตีเด้อย่าเฮ็ดน้อง รักกันรักกันค่ะ อันนี้อะน้องโฟกัสเล่นคนเดียวเลยแก สาวตากลม สาวอินเดียเอายิ้มช่วยเสยไอ้ยิ้มช่วยเฉยยิ้มช่วยเฉย เฮ้ย
หนู
ผู้ใดนอนหลับปะ ไผบ่ได้แห่บังไฟปะ ผู้ใดนอนหลับปะ
เพิ่นได้เบิ่งแต่ที่แรกก่อนที่ละวันเพื่อรับด้านแมวเอ้ย
ให้เนี่ยแต่ถ้ามีของเออยู่ ถ้าสั่นตาย มาค่ะ
ขนมเบิดบ่
ขนมไหน
ขนมมกยังอยู่บ่เอามาซิมเนี่ย เอาอันนู้นกินอยู่เตี๋ย คือจังใส่บกทั่วเหลือง ใส่เข้มไหม โอ้
มันบ่แม่นถั่วมันบ่แม่นอัน
ทั่วงอก
เออมันบ่แม่นถั่วงอก
โอ้
ขาวไปยัง
โอ้มันเป็นสีเหลืองอยู่เตี๋ย เบิ่งค่ะเบิ่งเบิ่ง อัน เบิ่งน้ำนี่บ่ได้กินนมได้กินน้ำน้อง สาวกวนเนี่ย สาวกวนเนี่ย ไม่ป่าห่อเอาขอบคุณมาหน่อยไม่ป่า
มาแล้วสองคิว
ห่อเมื่อหลวดมันบ่เบิดดอก หนูหนูอีลูกมาสิลมเด้พ่อลูกพ่อลุงพ่อลุง
นี่ลง อุ้ย ยัง โอ้เดี๋ยว
อันห้อง FC ว้ายยังล่ะ
บ่ทัน
FC ฝากมาให้โอ้ FC เอามาให้
FC มาฝาก
ไม่เป็นไรค่ะ
ซื้อไม่ได้ซื้อเลย
ไปมาจะกลับไปตามหมองเก่าอีก ไม่ตามที่เรียกเนี่ยเรียก
เดี๋ยวไปป่าสิห้าพามาให้
เอาหมกโตก็ได้ยังลูก
เดี๋ยวจบคลิปก่อน พ่อก่อนเดี๋ยวจะไปหาผา หยุดนาริตาหยุด นาริตาหยุด
มาเลยล่ะเลยมา
นาริตาหยุดก่อนค่ะ
เสียหลายบ่นะ
เสียบน้ำน้องน้ำของแท่นแท่นแท่นแก้วแก้วแม่เจ้าบ่นี่ เฮียอีกอยากนอนในหันน่ะเดี๋ยวป่าจะเอาลงอูลูก เอามันจากปูลง
เดี๋ยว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 แล้วแล้ว ไปลงอูบ่
เอาไปลงอูเดี๋ยว เอาไปลงอูเลย ไปลงอูตู้อูพีเอฟ
พีเอ็ม
มันจังเย็นโอ้
น้ำพีเอ็ม
พีเอฟ พีเอฟ
เอาอีหยัง
ยันเลยนอน เห็นอูน่ะ
เห็นอูแล้วแล้วหนี
เป็นหยัง เป็นหยังคนไหนนอนมันยังทุนจีน
แล้วก็บ่นอน
ไปทางไหนทางไหน
จะเห็นหายใจบ่
นั่นไหนข้างหน้าบ้าน เดี๋ยวไปเล่นบอลเด้รถไหลรถไหล เขาบ้านโต้ รถคือให้น้องเขาไป
มาลูกก็เขาแอบมันเย็น
ไม่ได้แหวนแต่ว่าคุณ
เฮ้ยไงแบงเฮ้ยเฮ้ยว้ายพยัญไงแบงว้ายเอาดึกขวดนมน้องทิม เออเออนาริตาเออเออ เออเออคนสวยของป้าเออเออ
พานุ่มน้องในโต้
พานุ่มให้น้องแน่น่ะเที่ยวพาน่ะโตโต้หุ่น
พานุ่มพานุ่ม
โต้ซื้อที่มึงบ้างโต้
กินนั่นดิ แล่นขวมไปหยังน้อ นั่งเลย เอามาก็ได้
เออ
นั่นเห็นบ่นั่นขาวๆ นั่น
มันบ่เอา สีม่วง บ่ ค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ นาริตาจะนอนแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเขาก็จะไปงานเลี้ยงอันวันเกิด คุณพ่อของนาริตะจังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บเลยลูก จุ๊บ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 
รับแล้ว
เออ จุ๊บจุ๊บ